ต่อไปนี้หลวงพ่อก็จะอธิบาย คำถามของญาติโยม ว่าศาสนา ช่วยประชาชนให้พ้นทุกข์ได้หรือไม่ ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องคำว่าศาสนาเนี่ยถ้ามันเป็นคำสอนจริงๆแล้วมนุษย์ถือได้จริงๆเนี่ยมันก็มันก็ช่วยมนุษย์ได้ช่วยประชาชนได้ แต่ทีนี้บ้านเมืองของเราทุกวันเนี่ยมันมีไหมล่ะทีเนี้ย มันมีศาสนาไหมมันมีคำสอนไหม อ่าสอนให้เขาพ้นโทษสอนให้เขาพ้นทุกข์ได้ไหม นะมันก็ไม่มี ศาสนา น่ะเห็นไหม หลวงพ่อก็เคยเกริ่นเคยกล่าวไปแล้วว่าศาสนาเนี่ยมันอยู่กับวัตถุหมดแล้ว ก็เพราะว่าสอนให้กันไปยึดวัตถุ น่ะเห็นไหมตัวนี้เป็นคำสอนไหมเป็นคำสอนเห็นไหม ตามหลักความจริงของมันจริงๆเนี่ยมันต้องสอนให้มนุษย์ นั่นสอนให้มนุษย์ถือเอาคำสอนถือเอาพระธรรม นั่น สอนให้มนุษย์ช่วยเหลือพระธรรมให้ทานกับพระธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี้จึงเป็นศาสนาที่แท้จริงนั่นเห็นไหม แต่อย่างทุกวันเนี่ยศาสนาตรงนี้แหละมันจะช่วยเหลือมนุษย์ได้อย่างไร นั่น เพราะศาสนาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยมนุษย์มันไปช่วยหินมันไปช่วยเหล็กมันไปเอาหินมันไปเอาเหล็กยึดหินยึดเหล็กแล้วมันจะเป็นศาสนาของพระศาสดาได้อย่างไร นั่นเห็นไหม ตัวนี้ให้พวกเราคิด เราจะไปช่วยเขาได้อย่างไรล่ะเพราะว่ามันเป็นวัตถุ มันไม่ใช่คน นั่นเห็นไหม ศาสนานี่พระพุทธองค์ให้อยู่กับคนและให้สอนเอาคนให้สอนคนคนชั่วก็ให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมมีคำสอน แล้วก็เอาไปถือปฏิบัติตัวปฏิบัติตนมันจะพ้นโทษมันจะพ้นทุกข์เพราะศาสนามีอยู่กับมนุษย์ไม่ได้มีอยู่กับหินกับเหล็กอ่าเห็นไหม แต่ทีนี้ศาสนาตรงนี้ถ้าหากว่าพวกเราไม่รู้จักถอดถอนออกมาจากหินจากเหล็กมาถือตัวตนมาเอาตัวตนมาเอาตัวมนุษย์มาเอาเพื่อนของเรา มาเอามนุษย์ มาอยู่กับมนุษย์ นั่น ถ้าศาสนาตรงนี้มาอยู่กับมนุษย์แล้วเนี่ยนั่นแหละมนุษย์จึงจะมีศาสนานั่นแหละมนุษย์จึงจะมีบุญนั่นแหละมนุษย์จึงจะได้สร้างบุญจะได้บุญสร้างกุศลจะได้กุศล นั่น ก็เพราะว่าเราถือศาสนาของพระศาสดาถือคำสอนพระศาสดานั่นเห็นไหม แล้วเราก็เอาคำสอนของพระศาสดาเนี่ย ไปโยนใส่หินไปโยนใส่เหล็กไปฝากไว้กับหินไปฝากไว้กับเหล็ก เราไม่ได้ไปโยนใส่มนุษย์ไม่ได้ไปช่วยมนุษย์ไม่ได้ไปฉุดมนุษย์ไปเอามนุษย์ เอาคำสอนตัวนี้ไปอยู่กับวัตถุทั้งหมดเลยล่ะเห็นไหมนั่นเห็นไหม พระพุทธองค์ก็บอกพวกเราทั้งหลายแล้วว่าอย่าไปติดของสวยอย่าไปติดของงามอย่าไปติดวัตถุอย่าไปยึดวัตถุวัตถุตรงนั้นมันช่วยเหลือพวกเราไม่ได้พวกเราอย่าไปยึดเอามัน ถ้าพวกเรามีวัตถุก็นำมาทานพระพุทธองค์สอนมาทานกับใครทานกับพระธรรมทานกับคำสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละพระพุทธองค์สอนสอนอยู่ตรงนี้ ศาสนาตรงนั้นมันจึงจะช่วยเหลือประชาชนจึงจะช่วยเหลือมนุษย์ได้ นั่น แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยพามนุษย์พาญาติโยมเนี่ยพาชาวบ้านชาวเมืองของเขาไปยึดวัตถุไปถือวัตถุไปสร้างขึ้นสวยๆงามๆแล้วก็ไปตกไปแต่งประดับประดาเห็นไหมล่ะไปชมเชยก็ยิ้มยินดี กับสิ่งที่มันสวยกับสิ่งที่มันงามแล้วก็ไปกราบตรงนั้นไปไหว้ตรงนั้นไปยึดตรงนั้น ก็ว่าเราสร้างตรงนี้สำเร็จเราจะไปสวรรค์เราจะไปนิพพานเห็นไหมล่ะ นั่น แล้วถ้าหากว่าเราไม่ไปตามคำสอนพระศาสดาพวกเราจะเห็นนิพพานได้อย่างไร และพวกเราจะไปยึดตรงนั้นว่ามันเป็นนิพพานให้แก่พวกเราได้อย่างไร ตรงนี้ก็ให้พวกเราเนี่ยคิดตรงนี้ก็ให้พวกเราพิจารณาว่าเราจะเห็นนิพพานของพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไรถ้าเราไปยึดหินไปยึดเหล็ก ไปยึดเอาสิ่งของพวกเราก็จะไม่พ้นโทษพวกเราจะไม่พ้นทุกข์พวกเราจะอยู่กับหินพวกเราจะอยู่กับเหล็กพวกเราจะอยู่กับของสวยของงามที่เราประดับประดากันขึ้นมาตรงนั้นแหละนะ นั่น ตรงนั้นมันจะมืดไหมตรงนั้นมันจะบอดไหมตรงนั้นมันจะชวนเราไปตรงไหนนั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเห็นไหมล่ะ นั่น ไม่ใช่ว่าเราจะไปเห็นสวรรค์ไม่ใช่ว่าเราจะไปเห็นนิพพานนะอันนี้เป็นมูลเป็นทรัพย์เป็นสมบัติเป็นมูลของโลกเป็นสมบัติของโลก ตายไปแล้วสิ่งที่เราไปสร้างเอาไว้ตรงนั้นมันไม่ได้ไปกับเรานั่นเห็นไหม ตัวที่มันจะไปกับเราเราต้องมายึดตัวเรามาถือตัวเราปฏิบัติตัวเราสร้างตัวเราให้เป็นสวรรค์สร้างตัวเราให้เป็นนิพพานสร้างตัวเราให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมมีคุณธรรมประจำใจประจำจิตของเรานี่แหละ พวกเราทั้งหลายจึงจะได้พ้นโทษ พวกเราทั้งหลายจึงจะได้พ้นทุกข์นั่นเองถ้าหากว่าพวกเราหันมาปฏิบัติ ศาสนา นะ ศาสนาก็คือคำสอนของพระศาสดานี่แหละ ให้ศาสนาตรงนี้มาอยู่กับพวกเรากับพวกมนุษย์ ให้มีคำสอนอยู่กับพวกมนุษย์เท่านั้น มนุษย์จึงจะไปได้นะนะถ้าหากว่าเราไม่มีศาสนาตรงนี้มนุษย์จะไปที่ไหนได้ล่ะมันไปกันไม่ได้ นั่น มันก็จะติดอยู่กับพวกวัตถุทั้งหลายนั่นแหละมันจะไปไหนได้ล่ะที่เนี่ย เพราะว่าศาสนามันอยู่กับวัตถุไม่ได้อยู่กับประชาชนไม่ได้อยู่กับคนทั้งหลายเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ เนี่ยมันมันไปติดกันอยู่ตรงนั้นแหละมันติดกับความงามอยู่ตรงนั้นแหละที่เนี่ย ติดของสวยติดของงามประดับประดากันขึ้นมาที่นี่ก็ น่าเห็นไหม ถ้าเราไม่รู้จักแยกแยะออกมาแยกออกมามาถือเอาคำสอนมาถือเอาพระธรรมถือเอาคำสอนมาถือศีลมาถือธรรมถือคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปฏิบัติให้ตนเนี่ยต้องพ้นโทษต้องพ้นทุกข์ กินทานพระศาสดาก็สอนให้กินทานกับมนุษย์เราจะได้บุญนั่นแหละ ถ้าเราไปกินทานกับหินกับเหล็กเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้บุญนั่นแหละพระพุทธองค์สอนเช่นนั้น มนุษย์ปฏิบัติบุญแล้วก็ช่วย มนุษย์มันช่วยเหลือกันได้มนุษย์ แต่ถ้าเราไปช่วยเหลือหินช่วยเหลือเหล็กเหล็กหินพวกนั้นมันก็ช่วยเหลือเราไม่ได้นั่นแหละน่ะเห็นไหม เหล็กที่เราไปถือเขาปฏิบัติบุญและส่งบุญให้เราไม่ได้ แต่ถ้าเราหันมาปฏิบัติคนมาช่วยคนมามาช่วยเหลือกันเนี่ยมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยนี่แหละตัวนี้มันช่วยเหลือกันได้ มันปฏิบัติมันมีบุญและส่งบุญให้กันได้ก็มาส่งอยู่ตรงนี้ช่วยเหลือกันอยู่ตรงนี้นั่นเห็นไหม แล้วเขาก็จะได้พ้นโทษแล้วเขาก็จะได้พ้นทุกข์ตามประสงค์ของเขานั่นเองถ้าหากว่าหันมาช่วยเหลือกัน ออยู่ใน พวกมวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยช่วยเหลือมนุษย์ นั่น บุญเราปฏิบัติบุญเราเราจะปฏิบัติกับใครจะให้มันเป็นบุญต้องมาปฏิบัติกับมนุษย์นั่นเอง นั่นเห็นไหม มนุษย์นี่แหละมันช่วยเหลือกันนะมันจึงช่วยเหลือกันได้ มนุษย์นี่แหละจะส่งกันไปสวรรค์ส่งกันไปนิพพานก็คือว่าเราต้องมนุษย์นี่แหละมันช่วยเหลือได้นั่นเห็นไหม นั่น เหมือนเราจะตายนั่นแหละนะพระพุทธรูปที่เราไปกราบอยู่ตอนนั้นเอาไปลงไปโรงพยาบาลได้ไหมล่ะ เราจะตายอยู่เราไปอ้อนวอนว่าช่วยเหลือเธอช่วยเหลือชีวิตของข้าไปเถอะเราไปบอกพระพุทธรูปตรงนั้นพระพุทธรูปช่วยเหลือชีวิตของเราไว้ได้ไหมล่ะ ก็เพราะว่าพระพุทธรูปเขาไม่มีบุญเขาช่วยเหลือเราไม่ได้ แล้วพวกเราทั้งหลายจึงได้กลับมาหาคนน่ะเอาคนคนเจ็บป่วยเราต้องเอาไปโรงพยาบาล น่าเห็นไหมหามกันไปโรงพยาบาลนะไม่ใช่หามไปหาพระพุทธรูปนะ แต่ทีนี้พวกพวกพวกอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นคนเป็นมนุษย์ แต่อย่างทุกวันเนี่ยพวกเราเนี่ยทิ้งมนุษย์ไม่เอามนุษย์เห็นไหม จึงไม่รู้จักว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นคุณอะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญเนี่ยพวกเราก็ยังไม่รู้อะไรเลย เพราะไปคิดว่าตั้งแต่พระพุทธรูปอยู่ที่ วัดตรงนั้นแหละจะช่วยเหลือเราได้นั่น ไปคิดว่าเราไปแต่งขันนู่นขันนี่ขึ้นมาแล้วเขาจะไปช่วยเราได้ทำกรรมพิธีตัวนั้นขึ้นมาจะไปช่วยเราได้นั่นแหละเห็นไหม นั่นคือความเห็นของพวกเราเห็นไหม แต่พระพุทธองค์ไม่ได้เห็นแบบนั้น ให้เห็นมนุษย์ มนุษย์เป็นตัวบุญบุญตัวนี้จะช่วยเราได้ถ้าเราปฏิบัติบุญถ้าเราถือบุญแล้วเราจะได้บุญ บุญตัวนี้แหละมันจะช่วยเราได้ก็คือคนน่ะเห็นไหม เจ็บป่วยแล้วไปหาคนคนจะช่วยเราได้ ไม่ใช่ไปหาหินไม่ใช่ไปหาเหล็กไม่ใช่ไปหาที่พวกเราไปยึดถือ พญานาคก่อนนั้นพญานาคตรงนี้ แล้วไปสร้างกันไปตกแต่งกันขึ้นมาเนี่ยหามันไปตรงนั้นเรื่อยๆว่ามันจะหายป่วยไหม มันก็หายไม่ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วให้พวกเราทั้งหลายนี่ต้องเข้าใจ แก่นแท้ของมันจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ต้องเข้าใจตัวนี้แล้วพวกเราทั้งหลายจะเข้าใจถูกต้องนั่นเอง